เอ้ยมันจอดสายไฟสายเอ้ยสายไฟอยู่ตั้งแพ่เจ้าลงมา จะจอดสายสายไฟสายไฟ โดดโดดก่อน มันเป็นสายไฟเด้อ เป็นก็เด้อมันจะติดเปิ้นนะกะสายไฟมันอยู่ห้าหน้าเงา สายไฟ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
ว้าแล้ว ว้ายไปไปลูกไป
madeaw รถ
โอ้ยลงไปไหนแล้วลงอ่ะลง
เร็วเร็วเดี๋ยวนะครับผม
เร็วเร็ว
โอเคอย่างแรกมันก็โคได้อยู่ ถ้ารถก็โคขึ้นมาแล้ว
แล้วทำไมแบบไปล่ะ
แล้วก็กลัวสายไฟตรงนี้ไง
มองว่าสายไฟสายไฟ
แม่น่ะแม่น่ะ
โอ้ว่าไปยังไปยังไปเลยเฮ้ย
โอ้ย ตะกี้ไฟช็อตมั้งน่ะ ดีที่หลงงั้นปลอดภัยเนาะ
โอ้โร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 
โอ้ยตายตายตาย
ดีว่ะ มันประจุมน้ำ
แม่นแม่น
ดูดไปดอก
แม่ดีดีเดี๋ยวลุงมาโดนไฟดูดเนาะ
ปาดมาไกลโดนกี้นะ นี่มันมันก้นพร้อมไฟดูดเลยกี้แน่
แม่นแม่นไฟขนาดนั้นน่ะ
พอมามื่อนี้กะกี้มันจะได้เบาล้อนี่ไปฮับปุ้น
ก็เขากะจะจ้าอยู่ฮะนะเขากะเขากะ
แล้วนี่ผมผมไปแจ้งไฟฟ้ายังไงเนี่ยฮะ
อย่ามุงอย่าไปติดทานแหมนั่น
แล้วเบาเรื่องปริญญากี้ปริญญา